ใจรัก นำบั้งไฟบังนี้มาจุดเผยฟ้าพญาแถนขอฟ้าขอฝนให้บ้านสงเปื่อยขอให้บั้งไฟผู้ขาขึ้นสูงสูงลงซาซาทำเวลาได้หลายสอใจรักจงโชคดีสามสองหนึ่ง ไป
สั่นที่หลีแท้
เป็นบั้งไฟเตะฐานนิดเด้อว่างั้นบั้งไฟเตะฐานนะครับท่านสท ผมเบิ่งแล้วนะครับเตะฐานแท้แน่นอนนะครับ เป็นบั้งไฟที่ออกจัดพร้อมนะครับ แต่การเดินทางดีแล้ว เอาโอ้ลงมาแล้วนะครับนี่คือบั้งไฟเตะฐานนะครับ โอ้ยท่านสทเอ้ย บ่เป็นหยังนะครับนี่คือเรือนนักสู้ ลูกสาวผมน้องนุ่นมาบ่เป็นหยังครับพ่อ
สมบูรณ์สมบูรณ์
แต่ว่าถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับทำดีที่สุดแล้วสำหรับงานสอใจรัก
ทางขาดอีกเลยดิ
เป็นบั้งไฟที่เตะฐานอย่างแรงนะครับ
ส่วนหัวขาดส่วนหัว หมดเลยส่วนหัวนั่น
ไม่เป็นอะไร พ่อยังไงกำลังใจเสมอเด้อนุ่นเด้อ
ของเฮามันขาดมาได้เด้
เดี๋ยวเขาสนามพ่ออีกนะครับมักลำโตนะครับ แจ้งพี่แจ้งน้อง นี่คือบั้งไฟ ลำตัวของมิตรภาพหางเป็นหางฟ้าหลังฝนนะพี่น้องกามาสิซุ่มเข้าเล่นกันคักนะครับ เป็นบั้งไฟเตะฐานนะครับ ท่านสท สนใจนะครับท่านมีที่สุดแล้วศูนย์เวลาให้กำลังใจ โอ้ยตัวนี้สุดยอดแล้วนะครับ คนแล้ว ฐานมันเอียงนะครับฐานหนีเอียงกับเบิ้งตั้งแต่ต้นอยู่นะครับ อ่าพอเป็นอย่างให้กำลังใจเชิญรับประทาน เอาไปสร้างนะครับ ลำตัวนี่เป็นงามเหลือเกิน เฮ้ยมาเอาเนี่ยไปเนี่ยไปให้กำลังใจเนี่ยเราจะเป็นโรคอะไรเนี่ยมา มาโอ้หมอเนี่ยเลย
สอใจรัก
ปวดร่ากันเนี่ยปวดก็เนี่ยหยอกกัน เออ อาจารย์เบิ้งรัฐบาลกับเขาปฏิฐานเลยแต่ไม่ได้ไปใส่กับเขาปฏิฐานไปไกลบ้านนอก
สุดท้าย ตึง
สุดท้ายหนึ่งเจ็ดห้า